ตอนนี้เราก็เดินทางมายังวัดธรรมิการาชนะครับถนนอู่ทองในเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ หลังจากเราไหว้พระในอุโบสถนะฮะเราก็จะมาเดินบริเวณวัดธรรมิการาชนะฮะ วัดธรรมิการาชก็ชื่อเดิมเนี่ยก็จะเป็นวัดมุขราชนะฮะ อยู่ตำบลท่าวาสุกีอำเภอพระนครศรีอยุธยานะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ อยู่ติดกับพระราชวังโบราณและ วัดพระศรีสรรเพชญนะฮะ ปัจจุบันก็ยังเป็นวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์จำวัดพรรษาจำพรรษาอยู่นะฮะปฏิบัติธรรมอยู่นะครับ วันนี้ก็ถือเป็น จุดกำเนิดของกรุงศรีอยุธยา ก็เพราะเป็นวัดหลวงเก่าแก่ที่สร้างขึ้นก่อนการ สถาปนากรุงศรีอยุธยาแล้วก็เป็นวัดสงฆ์ มหานิกายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์ประธานนะฮะเป็นเจดีย์ทรงระฆังที่ตั้งอยู่บนฐาน ประทักษิณรอบฐานประทักษิณประดุจประดับด้วยประติมากรรมรูปสิงห์ฮะปั้น ด้านละสิบสามตัวประติมากรรมรูปสิงห์นี่ก็เป็นงานศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะเขมรนะครับ ในสมเด็จในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมื่อปีสองพศสองหนึ่งห้าสามนะฮะก็ได้บูรณะและสร้างวิหารขนาดใหญ่ถึงเก้าห้อง โดยใช้ชื่อว่าวิหารทรงธรรมเพื่อใช้สำหรับฟังธรรมสวนะและวิหารนี้ก็เคยเป็นประดิษฐาน อของ เศียรพระพุทธรูปหล่อสำริดศิลปะสมัยอู่ทองนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระบรมอนุสาวรีย์องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ